ทักทายสบายดีครับผมยามเช้านะครับผมวันนี้พาน้องหมาออกกำลังกายนะครับผม จะพยายามทำคลิปให้สั้นประมาณ3 นาที แต่บางทีผมถ่ายไปถ่ายมาลืมครับลืมดูหน้ากล้อง จึงทำให้คลิปยาว เอาขึ้นมาไปหยอกกันอะไรตรงนั้นนั่นโอ้โหดูเขาวิ่งหยอกกันนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงนะสนุกสนานน่าดูนะ เอานั่นนั่นนั่น นั่นนั่นเอาเขาวิ่งหยอกวิ่งหยอกกันนะครับพี่น้องนั่นเอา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 เขาหยอกกันนะครับไม่มีอะไรเอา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 วิ่งหยอกกันโอ้เขาหยอกกันไอ้ดำเล่นด้วยเอานั่นวิ่งขึ้นมาใหม่โอ้วิ่งขึ้นมาใหม่วิ่งหยอกกัน นั่นไม่ได้มีอะไรทำเลยนะครับเขา ไม่ได้มีความขัดแย้งใดๆมีแต่ความสนุกสนานนะครับผมนี่สนุกสนานวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับผมวันนี้ ทั้งไอ้ดำทั้งไอ้แดง ทั้งไอ้ด่างหลายตัวนั่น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 ไม่มีการเขาหยอกกันหยอกกันครับพี่น้องไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น โอเคโอ้นั่นนั่นมาขี่กันทำไมนะ นั่นนั่นเอาไปไป โอ้หยอกกันน่าดูเลยครับพวกนี้ ไป กลับบ้าน ไปไปกลับบ้านไป มากลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็ว มาดูน้องหมาหยอกกันนะครับเนี่ยแล้วเขาก็วิ่งหยอกกันอยู่อย่างเงี้ย ตั้งแต่ผมพาเขาเดินมาทั้งหมด8 ตัวเนี่ย หยอกกันตลอดทางนี่ไอ้จูเนี่ยตัวเล็กกับเขาก็ยังจะหยอกกับเขาด้วยไป นะไปข้างหน้าผมแล้วนะ6 ตัว อยู่ข้างหลังเนี่ย1 ตัวทั้งหมด7นะมา7 ตัวนะครับ8 ตัวทั้งไอ้ด่างทั้งหมดแล้วเรามี9 ตัวครับผมตอนนี้ เรามี9 ตัวครับผมก็วันนี้ก็กำลังพาเขาเดินกลับบ้านนะครับผมบรรยากาศก็ รอบข้างทางก็สวยสดงดงามนะครับผม สวยสดงดงามครับผมวันนี้ไป เราเดินกลับบ้านกันนะครับผม วันนี้มาถ่ายคลิปให้ดูบรรยากาศทุ่งนาที่สวยสดงดงามนะครับผมกับน้องหมาที่ เดินชม บรรยากาศข้างทางนะครับผม น้องหมาผมเนี่ยเดินชมข้างทางครับผมบรรยากาศสวยสดงดงามจริงๆนะครับผมสวยจริงๆครับผมเงียบสงบนะครับผมถนนลูกรังครับผมอนาคตไม่เกิน100 ปีเขาว่าลาดยางแน่นอน อนาคตไม่ถึง100 ปีแถวนี้จะมีผู้คนออกมาอยู่อาศัย แล้วก็จะมีระบบไฟฟ้าประปาผ่านมันคือความเจริญครับผม มีแน่นอนครับผม แต่ตอนนี้เขาทำนา <laughs> เมื่อก่อนเป็นทางเกวียนนะครับผม ปัจจุบันก็เป็นถนนรถวิ่งนะครับผมเนี่ย ต้นไม้พวกนี้เป็นอายุยืนนะครับผมเห็นมาแต่เด็กแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นนา แปลงของญาติๆครับผมเป็นของลูกพี่ลูกน้องก็เป็นของอาผมนะ่ะ ทั้งซ้ายขวานี่เป็นของลุง และข้างหน้าก็เป็นของผมห่างไปอีกกิโลนะ ประมาณกิโลเนาะจากนี้ไปถึงบ้านนะครับใช่ไหมจูไปไอแดงก็วิ่งผ่านไปผ่านมานะ ในการ เที่ยวชมทุ่งนาวันนี้ ก็พาน้องหมาเดินเล่นนะครับผมยามเช้า ไป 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 จะกัดทำไม ไอ้สายยางนี่กัด 2 วันแล้ว <laughs> ไป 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 อุ้ย จู มา เดินมาเร็ว มาเร็ว คลิปนี้ก็จะให้ชมทุ่งนาและก็ถนนลูกรัง ซ้ายขวานี่เป็นทุ่งนาหมดนะครับเพื่อนๆ มีต้นข้าวเขียวขจีรอบทาง ตรงนี้เป็นทางโค้งๆ นิดนึง เนี่ยครับ พระอาทิตย์ก็ส่องแสงสว่างมาให้เราชมความสวยงาม วันนี้สายๆ ผมว่าร้อนแน่นอนนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผม ยังเย็นอยู่นะครับผม ก็เดินไปอีกนิดหนึ่งก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ มองเห็นนู้นพวกนั้นไปรออยู่หน้าบ้านแล้วนะ ก็ห่างไปจากนี้ไปอีกประมาณกิโลหนึ่งก็ถึงบ้านแล้วครับผม ไป ไปแดงไป ไอ้แดงไอ้ชอบออกข้างทาง ไม่รู้เขาวิ่งไปหาอะไร ไป ไอ้ฟูไป อย่าหยอกกันนะ หยอกกันแรง ไป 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 นั่น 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 จะหยอกกันแล้ว จะหยอกกันแล้ว เนี่ย ตรงนี้เขาปลูกต้นสักนะครับผม ทุ่งนาตรงนี้เขาปลูกต้นสัก มีดอกบัวแดงด้วย ถ่ายมาแล้วนะครับ ดอกบัวแดง มีนกบินด้วยนะครับ แถวนั้นนะครับผม นั่น ไป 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 กลับบ้านเร็ว กลับบ้านเร็ว เขามีเรื่องอะไรที่บ้านเขาเห่ากันนะ ไป ไป ไปกลับบ้านเร็ว คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผม พูดคุยทักทายกับเส้นทางที่เกษตรกรใช้ไปทำนา แล้วก็ทุ่งนารอบบ้านรอบข้างทางนะครับ สวยงาม ก็สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ